ใครกำลังตามหาแล็ปท็อปที่เอาไว้ทำงานแบตอึดๆ หน้าตาเรียบร้อย วันนี้ผมมีมาแนะนำหนึ่งตัวครับ เจ้านี่ก็คือ Lenovo Yoga Pro เก้า ไอ Aura Edition สวัสดีครับ อยู่กับผมบอสเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ Lenovo Yoga Pro เก้า ไอ Aura Edition ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ครับ มาพร้อมกับความเรียบหรูดูดี ตามสไตล์ของ Lenovo เลย คนที่เหมาะกับเจ้าตัวนี้ครับ แน่นอนว่าต้องเป็นสาย creator ทำงานเกี่ยวกับกราฟิก ตัดต่อวิดีโอเกี่ยวกับภาพอะไรแบบนี้จะเหมาะมาก หรือจะเป็นสายสถาปนิก สายออกแบบอะไรแบบนี้ที่ต้องการการทำงานข้างนอกและประสิทธิภาพที่ดี แถมจอตรง เบาบางพกพาได้ง่าย ตัวนี้เหมาะหมดเลยครับ วัสดุของตัวเครื่องทั้งหมดครับเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย ดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับตัวก่อนเนาะตามสไตล์โยก้าก็จะโค้งๆมนๆ เรียบๆแบบนี้ครับจะเห็นความสะท้อนแสงเล็กน้อยนะ ตัวผิวเนี่ยมันจะเป็นผิวด้านๆครับ เทาด้านๆเนาะ น้ำหนักของตัวเครื่องครับจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นเอง มือเดียวสบายๆครับ พกพาง่าย เห็นไหมเนี่ยแค่มือเดียวผมก็เอาอยู่แล้ว และสำหรับหน้าจอครับสามารถกางได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย และอยากให้ดู ผมอยากให้ดูความลื่นไหลของเขา นี่ครับ แค่มือเดียวครับ ตอนที่เราเปิดหน้าจอเนี่ยเราไม่ต้องกดแล็ปท็อปลงไปด้วยนะ แค่มือเดียวครับ ดูนะ เนี่ย โอ้โห มันลื่น มัน มันลื่นมากครับ มันไม่มีแบบกระดกกระดักเลยนะ ปกติถ้าเกิดเป็นแล็ปท็อปที่แล็ปท็อปพื้นๆอะไรแบบเนี้ย ตอนที่เราเปิดหน้าจอขึ้นมาครับ มันจะกระดกนิดนึงเนาะ แต่นี้ครับไม่มีเลย ลื่นปลื้ด นี่สำหรับโลโก้ Lenovo ใน gen ใหม่ครับ จะย้ายมาอยู่ตรงกลางทั้งหมดแล้วนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยโลโก้เขาจะอยู่ด้านข้าง เขียนว่า Lenovo นะ ย้ายมาตรงกลางหมดแล้ว ผมถือว่าดูดีกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะกึ่งกลาง แล้วมัน balance ดี และตัวเครื่องครับผมบอกเลยว่าบางมาก โค้งมนทุกจุดเลย ไม่มีจุดไหนที่เป็นเหลี่ยมสันคมๆเลยนะ ตามมุมเครื่องตามขอบอะไรแบบนี้ครับ ผมถือว่าสัมผัสเนี่ยดีมาก มันจับแล้วมันไม่เจ็บมือเลยครับ feel มันดี feel มันดีจริงๆ แล้วมันลื่น ผิวมันลื่นมากครับ ทำให้ตอนเราสัมผัสเนี่ยมันค่อนข้างจะมี feel ที่แบบว่า feel มันดีอ่ะ มันไหลลื่น มันไม่มีสะดุดเนาะ ด้านล่างครับก็จะเป็นฝาปิดที่เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะ ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศตรงนี้ ช่องระบายอากาศทั้งหมดครับจะอยู่ด้านหลัง ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ในร่องนี้ถือว่าดีไซน์ดีครับ ทุกอย่างออกแบบมาได้เรียบหรูดูดีดูแพงมากๆ โอเค เปิดไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าสำหรับด้านในครับก็จะเจอจอที่ค่อนข้างจะใหญ่มาก จอของเขาครับมาพร้อมกับจอ สิบหก นิ้ว แล้วขอบหน้าจอเนี่ยค่อนข้างบางครับ ดูพรีเมียมมากเลยดูดิ ตรงข้างๆเนี้ยมันประมาณสักครึ่งเซนได้เองครับ ผมถือว่าดีไซน์ของจอเนี่ยทำออกมาได้ดูดีดูแพงมาก และที่สำคัญคือแผงหน้าจอตัวนี้ครับเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ชื่อของหน้าจอตัวนี้ครับก็คือ Lenovo PureSync Pro Display มี refresh rate มาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ความละเอียด สามจุดสอง เค ครับ และที่สำคัญเลยรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยสามารถสัมผัสได้ครับ นี่คุณดูเห็นไหม <laughs> เราสามารถ touch screen ได้ครับสำหรับรุ่นนี้เนาะจริงๆ Lenovo ตัวนี้มันมีหลายสเปคนะครับเราสามารถไปเลือกได้ว่าเราจะเอาจอสัมผัสไหมหรือจะเป็นแค่จอ โอ แอล อี ดี อย่างเดียว อันนี้เราสามารถไปเลือกได้เลยครับตอนที่เราซื้อนะ touch ก็ติดมือดีนะไม่มีปัญหาอะไรครับเนี่ยเห็นไหมจอตัวนี้ครับผ่านการ calibrate มาเรียบร้อยแล้วนะจากโรงงานไม่ต้องเอาไป calibrate เพิ่มก็ได้ครับแต่จากที่ผมได้ลองทดสอบดูครับเจ้าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าจอเนี่ยค่อนข้างตรงมากเป็นจอที่สีเที่ยงตรงที่สุดตัวหนึ่งที่ผมเคยจับเลยคือตอน calibrate เนี่ยมันแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับสีเนี่ยค่อนข้างจะตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเอาไปใช้ครับไม่ต้องกลัวเรื่องสีไม่ตรงนะตัวนี้ค่อนข้างตรงเลยแล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาเป็นจอแบบโหมดสีอะไรใน Lenovo Vantage ครับจะมีให้เราเลือกค่าสีของจอด้วยและจากที่ผมทดสอบครับด้วย Spider X Pro เนี่ย เอส อาร์ จี บี ครับได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่เซอร์ไพรส์ครับก็คือ Adobe อาร์ จี บี ครับได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับเป็น เอ็น ที เอส ซี ได้อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับบอกเลยว่าเป็นจอที่โคตรตรงพูดงี้เลยโคตรตรงสำหรับเรื่องสีครับไม่มีอะไรต้องกังวลเลยคือมันเป็นจอที่แบบดีมากๆมากๆอยู่แล้วเอาไปใช้ในวงการหนังได้เลยครับความเที่ยงตรงขนาดนี้ผมว่าสบายๆนะใครเอาไปตัดต่อหรือใครเป็นดีไซเนอร์ที่ต้องใช้ความเที่ยงตรงของสีมากๆเนี่ยจอตัวนี้ตอบโจทย์แล้วด้วยความเป็นจอ โอ แอล อี ดี ครับจอมันดำสนิทมันสวยมากใครเอาไปนั่งดูคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ก็โอเคนะผมลองเอาไปดูพวก Netflix อะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะได้ประสบการณ์ที่ดีอีกระดับหนึ่งเลยครับและยิ่งเจ้าจอตัวนี้ครับรองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยก็คือมี Dolby Vision ก็จะทำให้เราสามารถดูหนังได้แบบเต็มอรรถรสเต็มทุกเม็ดสีเนาะคือดีดีตัวนี้ดีจริงเรื่องจอเนี่ยคือหายห่วงผมว่าน่าจะเป็นลำดับต้นๆของโลกแล้วสำหรับตัวนี้ดีดีดีมากดีมากก็ถ้ามาดูด้านบนกันนิดหนึ่งครับข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกล้องซึ่งกล้องเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เขามี ไอ อาร์ sensor ด้วยเราสามารถสแกนหน้าได้ครับไม่ต้องกด password แค่เปิดแล็ปท็อปขึ้นมาปุ๊บสแกนหน้าและเข้าได้เลยและสำหรับกล้องตัวนี้ครับสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้ครับจะมี e-shutter มาให้สามารถปิดกล้องได้กันโดนแฮ็กได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเขาจะตัดไฟเลยนะถ้าปิดสวิตช์ตัวนี้สำหรับความละเอียดของกล้องครับให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลด้วยกันและที่สำคัญคือแล็ปท็อปเครื่องนี้ใช้ ซี พี ยู จากทาง Intel ครับทำให้เขามี เอ ไอ สามารถใช้ Studio Effect ตัว เอ ไอ เนี่ยจะมาช่วยในการทำให้ภาพของกล้องออกมาดูดีขึ้นและสามารถ auto frame ได้เราขยับซ้ายขวาเขาก็จะทำการ crop แล้วก็เลื่อนให้ตามหน้าของเราหรือจะเป็น Eye Contact ตัว เอ ไอ เนี่ยก็จะทำให้ลูกตาเราจ้องกล้องอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเหมือนมองกล้องอยู่ตลอดเวลานั่นเองหรือใครจะเบลอหลังครับฉากหลังมันไม่ค่อยสวยเลยวันนี้ไม่อยากให้เห็นเราก็สามารถใช้ เอ ไอ ในการเบลอหลังได้เลยอันนี้ก็คือความพิเศษของกล้องตัวนี้และเอาใจสายประชุมครับเจ้าตัวนี้มีไมค์ถึงสี่ตัวด้วยกันสามารถเอาไปประชุม conference ได้เลยและเสียงเนี่ยค่อนข้างดีด้วยตัวนี้จะมี เอ ไอ ในการตัดเสียง noise cancelling ได้ด้วยทำให้คู่สนทนาของเราเนี่ยฟังเสียงเราได้แบบ clean ๆเนาะอันนี้คือมันค่อนข้างโอเคครับ เอ ไอ เอามาใช้ตรงเนี้ยค่อนข้างจะดีละต่อมาครับเรามาดู ด้านล่างกันหน่อยดีกว่าก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองเนาะสำหรับคีย์บอร์ดครับก็จะมาแบบ full size และที่สำคัญคือปุ่มของเขาอะมันมีความยางเล็กๆอะมันหนึบๆครับมันไม่ได้ลื่นๆหรือเป็น texture ของพลาสติกนะ feeling คือมันดีมากมัน feeling เนี่ยคุณต้องมาลองเองคุณถึงจะรู้นะมันปุ่มเนี่ยจะเป็นสีเทาที่สีมันจะสว่างกว่านิดหนึ่งครับแล้วก็มาพร้อม numpad ตรงนี้มีฟีเจอร์ต่างๆครบครับฟังก์ชันการกดปุ่มอะไรอย่างนี้มาครบหมดเลยไฟใต้คีย์บอร์ดครับจะเป็นแบบสีขาวอย่างเดียวนะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นไฟ อาร์ จี บี ได้ครับอันนี้ผมถือว่าโอเคแล้วล่ะเพราะว่าแล็ปท็อปเนี่ยมันเป็นแล็ปท็อปทำงานครับถ้าเกิดว่าเอาไฟ อาร์ จี บี มาเนี่ยมันก็จะแอบแบบฉีกๆนิดนึงเนาะอันนี้คือคุมโทนดีครับเอาไปประชุมเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยเลยกระเถิบลงมาด้านล่างครับก็จะเห็น touchpad ที่ใหญ่มากคุณดูมือผมนะมือผมใหญ่มากเลยนะ touchpad เนี่ยใหญ่กว่าครับคือโอ้โห touchpad แบบใหญ่มากเลยอ่ะใครที่ไม่ได้ใช้เมาส์ต้องการพกพาต้องการเอาออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยผมบอกเลยว่า touchpad สามารถใช้ได้แบบสบายๆประมาณนี้ครับสำหรับรูปร่างหน้าตาดีไซน์ของเขาเนาะถ้าเกิดต้องให้คะแนนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า สิบเต็มสิบ ครับเรียบหรูดูดีต่อไปครับเรามาดูเรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่าสเปคเจ้าตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขามาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น ซี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุดของ Intel ในรุ่น IntelCoreUltra เก้า สองแปดห้า เอช ที่มี Core เอ็น พี ยู ใช้ในการประมวลผล เอ ไอ ได้สำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ครับจะมี สิบหก core แบ่งเป็น Core P หก core และ Core E อีก แปด core ด้วยกัน มี thread ทั้งหมด สิบหก thread Boost Speed สูงสุดครับจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ด้วยกัน และ ซี พี ยู ตัวนี้ครับก็มี จี พี ยู มาให้ด้วยนะ ซึ่งเป็น จี พี ยู จากทาง Intel ครับ ในรุ่น Intel Arc หนึ่งสี่ศูนย์ ที และสุดท้ายเขาก็จะเป็น เอ็น พี ยู Intel เอ ไอ Boost ที่สามารถประมวลผลสูงสุดได้ถึง สิบสาม teraflop ด้วยกัน ถ้าใช้ประสิทธิภาพทั้งหมดของ จี พี ยู และ ซี พี ยู เนี่ย จะสามารถประมวลผล เอ ไอ ได้ถึง เก้าสิบเก้า teraflop เลย และในส่วนของกราฟิกครับ เจ้าตัวนี้ก็ให้ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ มี วี แรม ให้มา แปด กิกด้วยกัน เป็นแบบ จี ดี ดี อาร์ เจ็ด สำหรับแรมระบบครับให้มา หกสิบสี่ กิกด้วยกัน เป็นแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ บัส แปดพันสี่ร้อย เป็นแบบ on board ไม่สามารถอัปเกรดได้และไม่สามารถถอดได้ด้วยสำหรับ เอส เอส ดี ครับให้มา สอง เทราไบต์ด้วยกัน เป็นแบบ เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี Gen สี่ ครับสำหรับเรื่องของสเปคครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ ค่อนข้างจะเป็นสเปคที่ท็อปอยู่พอสมควรเลยครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือทำงานก็เอาอยู่แน่นอน จริงๆ ใครหาแล็ปท็อปที่เอาไว้เล่นเกม แต่ต้องการพกพาอะไรแบบนี้ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะนะ คือสเปคมันค่อนข้างแรงอ่ะผมว่ามันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับจากที่ผมลองทดสอบด้วย Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ multi-core ครับจะทำคะแนนได้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนน single core ครับอยู่ที่ สองพันสามสิบ คะแนนด้วยกัน ต่อไปครับ Cinebench สองพันยี่สิบสี่ multi-core จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด คะแนน single core ครับ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนด้วยกัน ต่อไปครับไปดูเรื่องของการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่า ไปเริ่มที่โปรแกรมทำงานครับอย่าง Premiere Pro สำหรับโปรแกรม Premiere Pro ครับต้องบอกเลยว่าใช้งานได้สบายๆเลย ผมลอง test ด้วยไฟล์วิดีโอ สี่ เค สี่สองสอง สิบ บิตครับ ตัดคลิปประมาณ สิบ นาทีเนี่ยไหลลื่น Playback ไม่มีสะดุดเลย ถือว่าโอเค ต่อมาครับผมลองทดสอบ render ด้วยด้วยคลิปเดียวกันนี่แหละ สี่ เค สี่สองสอง สิบ บิต คลิป สิบ นาทีครับใช้เวลา render ประมาณ สาม นาที ยี่สิบ วินิดๆเอง อย่างที่บอกไปครับใครเอาไปทำงาน ใครเอาไปตัดต่ออะไรแบบเนี้ยเจ้าตัวนี้มันเหมาะมากเพราะว่า performance ของเขาอะมันสูงจริงๆ เอาไป render คลิปก็ได้ เอาไปตัดคลิปก็ได้ หรือจะเป็นโปรแกรมอื่นๆของ Adobe ครับ ก็จะเป็นพวก Photoshop Lightroom เอ ไอ อะไรแบบนี้ โอ้ สบายๆครับ ใช้งานได้เหลือๆแน่นอนโปรแกรมพวกนั้น ชิลๆครับ มันไหลลื่น มันไม่มีสะดุด มันไม่มีงอแงเลยสำหรับโปรแกรม สาม โปรแกรมนี้เนาะ ใครเป็นสายกราฟิกครับ ก็เอาไปใช้งานได้เหมือนกัน สบายๆ และที่สำคัญคือจอมันตรงมาก สีมันค่อนข้างตรง เอาไปทำงานเนี่ยลูกค้าไม่บ่นแน่นอนว่าสีเพี้ยนนะสำหรับสายทำงานเนี่ยใช้งานได้โอเคแน่นอน ต่อไปครับไปดูเรื่องของการเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า เกมแรกก็จะเป็น Expedition สามสิบสาม ผมลองเล่นแบบ Full เอช ดี ครับ เปิด ดี แอล เอส เอส Preset เนี่ยปรับเป็น Quality Frame Rate จะได้อยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ Forza Horizon ไฟว์ ครับ ผมปรับ Preset เป็น Extreme เปิด ดี แอล เอส เอส Quality เปิด Frame Gen สี่ เอ็กซ์ เล่นบนความละเอียด Full เอช ดี ครับ Frame Rate จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อย่างที่บอกไปว่ามันเหลือๆจริงๆตัวนี้ ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือทำงานคุณสามารถใช้ได้หมดเลย ถึงดีไซน์ถึงรูปทรงหน้าตาแบบเนี้ยมันจะออกไปทางคนทำงานมากกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเล่นเกมจริงๆอ่ะมันเล่นได้ครับ และสำหรับแล็ปท็อปตัวนี้ครับมีระบบ Smart Mode ด้วยนะ สามารถปรับจูนตามการทำงานของเครื่องได้ให้มันเหมาะสมกับงานที่เราทำอยู่แบบอัตโนมัตินะ อย่างเช่น Collaboration เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ใช้กับการประชุมออนไลน์ หรือจะเป็นโหมด Attention สำหรับโหมดนี้เขาก็จะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยโฟกัสกับการทำงานได้ดียิ่งขึ้น และเขายังมีเทคโนโลยี Smart Share ด้วยนะ ที่จะใช้ เอ ไอ มาช่วยในการเชื่อมต่อแล็ปท็อปและ smartphone ของเราไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ได้อย่างง่ายดายครับ สามารถโอนถ่ายข้อมูลอะไรแบบนี้ได้เลย และสำหรับเรื่องของความร้อนครับ จากที่ผม full mark ผม burn ยาวๆเลยนะ อุณหภูมิ ซี พี ยู สูงสุดครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง องศา บางคนอาจจะตกใจอู้ทำไมร้อนจัง อันนี้ครับถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ปกติสำหรับตัวเครื่องครับก็ต้องบอกว่าตัวเครื่องด้านบนเนี่ยมันจะร้อนหน่อย แต่ว่าตรงที่เราวางมือเนี่ยตรง touchpad อะไรแบบเนี้ยมันไม่ร้อนเลยนะ มันค่อนข้างเย็นด้วยซ้ำครับ ผมบอกเลยว่าเป็นการถ่ายเทความร้อนที่ดีมากๆ คือตอนเราใช้งานเนี่ยเราจะได้ไม่รู้สึกร้อน แล้วเราก็ใช้งานได้ยาวและต่อเนื่อง และพัดลมครับให้พัดลมมา สอง ตัวด้วยกันเนาะระบายความร้อนออกทางด้านหลังทั้งหมดเลย ต่อมาครับเรื่องของแบตเตอรี่ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยถือว่าให้มาเยอะพอสมควรเลยครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ แปดสิบสี่ วัตต์ฮาวจากที่ผมลองทดสอบครับด้วยการดู YouTube ยาวๆเลย เปิดแสงหน้าจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ จะสามารถดู YouTube ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงเลยนะ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะยาวนานครับ ต่อมาครับก็เป็นเรื่องของพอร์ตการใช้งานการเชื่อมต่อต่างๆเนาะ เจ้าตัวนี้ครับให้ Wi-Fi เจ็ด มา และ Bluetooth ครับให้มาเป็น Bluetooth ห้าจุดสี่ ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อครับจะให้ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง Gen หนึ่ง ให้มา สอง ช่องด้วยกัน และ ยู เอส บี C รองรับ Thunderbolt สี่ และ ยู เอส บี สี่ สี่สิบ กิก ให้มาอีก สอง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ครับให้มา หนึ่ง ช่องด้วยกัน ต่อมาครับเป็นแจ็ค สามจุดห้า ให้มา หนึ่ง ช่อง และพอร์ตที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก ในที่สุดครับผมก็ได้เจ้าพอร์ตนี้มา พอร์ต เอส ดี card reader ที่เป็นแบบ full size ไม่ใช่ micro เอส ดี card แล้วนะ เป็น เอส ดี card ครับสำหรับสายช่างภาพสายถ่ายรูป คุณจะ love ช่องนี้มากเพราะว่าเราใช้ เอส ดี card กันเยอะมากๆนะสำหรับการถ่ายรูปอะไรแบบนี้ เจ้าตัวนี้ครับให้ เอส ดี card มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณจริงๆ และสำหรับปุ่มตรงนี้ครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นปุ่ม power นะ เอาจริงๆครับปุ่ม power เนี่ยเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะจากที่ผมลองใช้เนี่ยคือเครื่องปิดอยู่เราสามารถเปิดแล็ปท็อปขึ้นมาแบบนี้แล้วเครื่องมันเปิดให้เลยครับเราไม่ต้องกดปุ่ม power ตอนเราปิดเนี่ยเราก็กด shutdown แล้วก็ปิดหน้าจอไป เราก็ไม่ได้ใช้ปุ่ม power อยู่ดีครับนะปุ่ม power เนี่ยถ้าเกิดว่าจะได้ใช้จริงๆอ่ะสำหรับผมนะผมเอาไปใช้ตอนที่ล็อกหน้าจอซะส่วนใหญ่นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู สมมติผมอยากไปข้างนอกเงี้ยแล้วผมอยากล็อกหน้าจอผมก็กดเนี่ยนะนี่จอก็จะดับ เรื่องของลำโพงครับเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าลำโพงโหดมาก เพราะว่าเขาให้ลำโพงมาถึง หก ตัวด้วยกันรองรับระบบเสียง Dolby Atmos เสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังกัน จากที่ได้ลองฟังครับก็ต้องบอกว่าลำโพงคือโหดมากๆนะ เสียงเบสก็มีเสียงกลางก็มีเสียงแหลมก็มี และที่สำคัญคือเสียงดังมาก ใครเป็นสาย content creator ใครเป็นสายดูหนังฟังเพลงอะไรแบบเนี้ยต้องการใช้เสียงแทบไม่ต้องใช้หูฟังเลยครับ คือลำโพงเขาดีจริงๆนะ ตามที่คุณได้ยินไปสำหรับ Windows ที่ให้มาเขาก็เป็น Windows สิบเอ็ด Home และมี Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ ติดมาในเครื่องเลย ยังไม่พอครับเจ้าตัวนี้ยังติด Microsoft สามหกห้า แบบ Basic ให้มาด้วย เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ ฟรีๆ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ และสำหรับเรื่องของประกันครับ เจ้าตัวนี้ให้ประกันแบบ Lenovo Premium Care นาน สาม ปีด้วยกัน เรียกได้ว่าให้มาครบจบ สามารถเอาไปใช้งานได้ทันทีเลยนะ เจ้าตัวนี้ อย่างที่บอกไปใครเป็นสายทำงาน ใครเป็นสาย creator หรือจะเป็นสายวิศวกรหรือ engineer สถาปนิกสายออกแบบต่างๆ อะไรแบบนี้คุณจะเหมาะกับเจ้าตัวนี้มากเลย เพราะว่ามันสามารถพกพาได้แบตมันก็อึดพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญคือประสิทธิภาพของเขามันสูงจริงๆครับ รับรองว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะทำงานได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดว่าซื้อเครื่องนี้ไปเนาะเพราะว่าราคาเจ้าตัวนี้ครับก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็ไม่ได้เบานะ ราคาเริ่มต้นของเขาเขาจะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็อย่างที่บอกไปครับก็คือราคาเนี่ยไม่ใช่แล็ปท็อปราคาถูกแน่นอน แต่ว่าถามว่าคุ้มค่าไหม ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าแน่นอน ถ้าสนใจครับลองไปหาซื้อได้นะ ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเนาะสุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ครับผมบอสและ Lenovo Yoga Pro เก้า ไอ Aura Edition เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Lenovo, Lenovo.